สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ เราเข้าป่าหลังสวนได้แล้วจ้ะ เราก็ชื่นใจจ้ะ ได้เจอเห็ด กรอบมากเลย อยากได้ทุกส่วน ว้าย หลายไป ไม่ค่อยมีหลายแต่ก็ได้อยู่นะ มันอาจจะวายก็ได้จ้ะ ดินมันแห้งๆ อืม อืม โอ้ย เสียดาย <laughs> โดนกินกันจะหมดละ เราจะเจอกลุ่มใหญ่ไหมนะ มืดมืดจ้ะ เข้าป่ามาแล้วมันมืด ไก่ มันไม่ค่อยมีปะ มันแห้งๆ อ๋อเห็นขี่กวาง นี่จ้ะ รอยขามัน โอ้เห็นขี่กวางแถวนี้จ้ะ กวางอ่าออกมากินเห็ดแล้วจ้ะ ป่าแห้งๆเนาะ เดี๋ยวไปดูกันจ้ะว่าจะมีไหม กำลังมองการไกล เกือบไม่เห็น เจอเห็ดแบบน่าสงสารมาก ตรงที่มันเคยออก ได้ดอกเดียวก็เอา หายากจ้ะ ช่วงมันจะหวายแล้วฝนมันก็ไม่มา เจอเธอเมื่อสายแล้ว เน่าแล้ว รอยกวางกินเห็ด นี่จ้ะ รอยค่ะ เสียดายกันจ้ะ ไม่ทันกวาง เดินออกมาจ้ะ ได้หนึ่ง สองดอกเนี่ย ก็ยังชั่วจ้ะ คิดว่าจะไม่ได้ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันกะสวน อืม เสียดาย ลา คิดว่าสองดอกสามดอกนะ ฝนไม่มานะ ถ้าฝนมาเอาว่ามันจะ ดีกว่านี้ ตรงนี้ได้สามดอกเลยดีใจ ออกมาแล้วจ้ะ เราเห็นเห็ด ดอกหนึ่ง ตรงนี้นะ เสียดายเขาตัดป่า ถ้าเขาไม่ตัดป่าเองก็ได้ โอ้ยเขายาก อืม ได้อยู่ ถึงสวนแล้วจ้ะ แล้วก็เขาตรงที่เรามองเอาไว้ ดูลาดเราก่อนแต่ว่ามันมีกี่ดอก แล้วก็ ค่อยมาเก็บ แก่ดอกหนึ่ง ได้อยู่สองดอกเลยจ้ะ ส่วนดอกหนึ่งไม่ใช่เห็ดผึ้งนะจ๊ะ โดนกินก็แบบ เฮ็ดไม่สวยเลย ฝนมันไม่ตก อืม เสีย จะได้ไหม อืม สงสัยจะได้ขา หมูก็เอานะแบบนี้ ฟองน้ำมัน <laughs> นี่ เอาขามันดีกว่า ไอ้นี่ สะสม เจอตรงนี้หนึ่งดอก จะได้ไหม <laughs> กร่อนหมด ได้แค่นี้ก็เอา เฮ็ดขี้แดงเนี่ย มานอนแอ้งแม้ง โดนเตะ โดนเจ้าของเตะเฮ็ด วันนี้ได้เฮ็ดไม่งามเลยจ้ะ แต่ก็ได้นะ คลิปสั้นเลยจ้ะ เพราะว่ามันไม่มีเฮ็ดเนาะ คลิปนี้ก็ขอลากันเลยละกันจ้ะ บ๊ายบาย